สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์ ราศีสิงห์นะคะ วันนี้ Dao Sky จะมาทำนายให้กับชาวราศีสิงห์เพื่อนๆทุกคนเป็นยังไงบ้างสบายดีกันใช่ไหมคะ อ่า ช่วงนี้อากาศค่อนข้างจะเย็นนิดหนึ่ง ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะ เอ่อ ถ้าดาว อาจทำนายไม่ตรงกับท่านไหนดาวก็ต้องขออภัยไว้ด้วย ไม่ได้ทำนายเฉพาะ เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งเป็นพิเศษนะคะ เป็นการทำนายภาพรวมๆนะคะ ของชาวราศีสิงห์ทุกท่าน อ่า ท่านไหนที่ติดตามดาวมาโดยตลอดดาวก็ต้องขอขอบคุณมากๆ ส่วนท่านไหนที่เห็นดาวเป็นครั้งแรกก็อยากช่วยให้กดติดตาม กดไลค์แล้วก็กดแชร์กับเพื่อนๆท่านอื่นด้วยนะคะ ก็อยากเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนที่ท้อในทุกๆเรื่องมาเป็นกำลังใจให้กันนะคะ อ่า ทุกๆปัญหามีทางออกของมันเสมอ เวลาเท่านั้นจะเป็นตัวกำหนดว่าจะสำเร็จได้เมื่อไหร่นะคะ โอเคค่ะ ดาวก็ขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่กับชาวราศีสิงห์ทุกท่านว่าเดือนมกราคมนี้จะเกิดอะไรขึ้นเนาะ มา มาเริ่มกันค่ะ ส่วนท่านไหนที่ได้เห็นแล้วได้ฟังคลิปนี้แล้วแล้วอยากจะถามมากกว่าที่ได้ฟังแล้วได้เห็นนะคะ สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะคะ สำหรับคำถามหนึ่งคำถามค่ะ งานเงินและความรักนะคะ โอเคค่ะ มาดูกันชาวราศีสิงห์ คุณกำลังลังเลอะไรอยู่คะ คุณกำลังลังเลหรือสงสัยอะไรอยู่คะ ชาวราศีสิงห์ ตัวตนของคุณตอนนี้ ลังเลอะไรเอ่ยอืมโอเคค่ะ เออ อืม คุณกำลังลังเลในเรื่องของการเงินเนาะ อาจจะเรื่องของการหาเงิน ช่วงนี้คุณ เหมือนกำลังหนักใจมากกว่า ไม่ใช่ลังเล คุณหนักใจเรื่องของการสภาวะเรื่องของการเงิน ความลำบาก ความเป็นอยู่ของคุณ ตอนนี้นะคะ คุณคิดอะไรหลายๆอย่างในเรื่องของความเป็นอยู่เรื่องของการเงิน การ ใช้ชีวิต การเดินทางนะคะ ว่าคุณจะไปในทางทิศใดทางใดนะคะ คุณกำลังคิดทบทวนอยู่แล้วก็หนักใจอยู่ชาวราศีสิงห์ตอนนี้นะคะ เอ่อ ในเรื่องของการเงินตอนนี้คุณค่อนข้างจะโอเคอยู่นะ ยังอยู่ในขั้นที่โอเคอยู่ ไม่ถึงกับเดือดร้อนอะไร แต่สิ่งที่คุณกำลังหนักใจมันอาจจะเป็นเรื่องของ อ่า อันคิดทบทวนในเรื่องของ อ่า สิ่งที่จะเกิดขึ้น ว่าคุณจะเดินทาง อาจจะค่อนข้างจะลำบาก ชีวิตตอนนี้อาจจะค่อนข้างจะลำ ค่อนข้างจะลำบากนิดนึง แต่คุณอยากให้มันดีกว่านี้ น่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า ในเรื่องของความมั่นคง คุณคิดเรื่องของความมั่นคงของชีวิตของตัวคุณเอง ส่วนการเงินตอนเนี้ย มันก็ยังโอเค ก็ถือว่าทำให้คุณดำเนินชีวิตไป ได้ ในส่วนของเพื่อนรอบข้างคุณก็เขาก็แอบแอบมองคุณเหมือนกัน แอบมองแอบแบบ คอย แอบดูคุณนะคะ ว่าเอ่อ จะมีคนเหมือนแบบเหมือนอยากจะรู้ ในทุกๆเรื่องของคุณ จะสงสัย ในตัวคุณนะคะ คนรอบข้าง แต่ไม่รู้เรื่องอะไรนะคะ แต่ดูตัวคุณเหมือนอึดอัด มีคนคอยมองคอยจับจ้องจับผิดคุณตลอดเวลา ชาวราศีสิงห์นะคะ ตอนนี้ ทำให้คุณรู้สึกขยับตัวไม่ได้ แล้วก็เหมือนอึดอัด เอ่อในส่วนของ การทำงาน ของชาวราศีสิงห์ช่วงเดือนมกราคมเนี้ย คุณก็อาจจะมีมิตรคนที่อยากจะเป็นมิตรที่ดีกับคุณ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณ อาจจะเป็นเจ้านายของคุณ อาจจะเป็นคนรอบข้างที่คุณรู้จัก เขาก็อยากจะ นำสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ อย่าอาจจะมีคนเอาอะไรอะไรดีๆมาให้กับคุณ อาจจะเป็นเรื่อง น่าจะเป็นเรื่องของงานนี่แหละค่ะ เขาจะแนะนำในเรื่องของงานที่ดีให้กับคุณ ความคิดไอเดียที่ดีให้กับคุณ เป็นผู้ที่สามารถปรึกษาและบอกคุณได้นะคะ แนะแนะแนวทาง การเงินการงานให้กับคุณ มันจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณในเรื่องของงานนะคะ เอ่อ ส่วนที่สิ่งที่คุณนึกคิดตอนเนี้ย ไม่ มันไม่ ไม่พ้นจาก สิ่งที่กล่าวมาตั้งแต่ต้นนะคะ ที่คุณกำลังลังเลแล้วคิด และหนักใจอยู่ก็อาจจะเป็นเรื่องของการ อ่า สร้างเนื้อสร้างตัว คิดที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวให้มันดีขึ้นกว่าเดิม สร้างฐานะ การเงินนะคะ ให้มันมั่นคงยิ่งขึ้น แต่สิ่งนั้นอะ มันกำลังจะ คุณกำลังจะได้รับมัน แต่มันค่อนข้างจะอาศัยเวลาระยะเวลานิดนึงนะคะ แต่ถามว่าสำเร็จไหม สำเร็จ คุณจะสามารถสร้างและสร้างตัวได้อีกครั้งหนึ่ง ในสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ แล้วก็แต่ ปัญหามันอยู่ที่ตัวคุณเองนะคะ ว่า คุณจะสามารถ อ่า ฉันไปได้ถึงจุดนั้นได้ไหม อ่า ในเรื่อง แต่ความสามารถคุณมีอยู่แล้ว นะคะ คุณเป็นคนเก่ง มีความฉลาด สามารถ อ่า คิดอะไรได้เองนะคะ สามารถสร้างตัวได้เอง สร้างสร้างตัวได้ด้วยตัวของตัวเองนะคะ แต่ให้ระวังในเรื่องของ เด็กที่อายุน้อยกว่านะคะ เขาอาจจะสร้างปัญหาในเรื่องของการเงินให้กับคุณ อาจจะเป็นคนที่อยู่ใต้อำนาจของคุณ อาจจะเป็นคนที่อยู่ อ่า อาจจะเป็นในเรื่องของลูกหลานของคุณอย่างเงี้ยค่ะ มัน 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 คุณ มันเป็นภาระเนาะ มันไม่ได้เป็นภาระ ลูกหลานไม่ใช่เป็นภาระ ก็เหมือนเป็นหน้าที่ดีกว่า พูดง่ายๆ เป็นหน้าที่ของคุณที่คุณต้องดูแล แต่ให้คุณ ดูแลเขาให้ดีๆนะคะ ให้อยู่ในสายตาของคุณนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ มันจะมีผลกระทบ แต่เขาอาจจะนำ ไม่แน่คนที่อายุน้อยกว่า เขาอาจจะนำโชคในเรื่องของการเงินมาให้คุณ ไม่ได้ให้ระวังให้เฝ้าดูดีกว่า อันนี้ขอถ้าพูดคำไหนที่ผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ โอเคค่ะ ในส่วนของความรัก ค่อนข้างจะยากสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนมกราคม คุณแทบจะ อ่า มันเป็น มันอาจจะเป็นเรื่องของระยะทางด้วยปัญหาของตัวคุณเองในเรื่องของความรัก แล้วก็ช่วงนี้คุณอาจจะแบก ภาระอะไรที่มันหนัก จนทำให้คุณไม่สามารถที่จะไปต่อได้นะคะ หรือบางท่าน อาจจะเป็นรักที่หลบๆซ่อนๆ ที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ อ่า ที่ไม่สามารถที่จะไปมาหาได้บ่อยๆ มันจะเป็นเรื่องของระยะทางด้วยที่ทำให้คุณ ต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง คิดทบทวนอะไรบางอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ โอเคค่ะ ก็ขอทำนายแค่นี้สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ เอาไว้เดือนกุมภาพันธ์เรามาเจอกันใหม่ ถ้าตรงไม่ตรงท่านใดดาวต้องขออภัยด้วยจริงๆนะคะ เพราะว่าเป็นการทำนายภาพรวมไม่ใช่ ดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นพิเศษเลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ลาก่อน บ๊ายบาย